เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงลืมกระเป๋า
อะไรอ่ะ โอ้ยซีเร็วๆน่ากลัวเนอะ
เร็วๆแกไฟฉายฉันห่างจะหมด
ไปแก
เดี๋ยวเราจริงเหรอเนี่ย
แกเดี๋ยวแป๊บนึง
ก็ใครชวนฉันว่าแกชวนฉันไม่ใช่เหรอ
สลับที่
โอ้ยก็ไม่ได้คิดว่าจะมาถึงนี่อะ
อะไรยังไม่ทันเดินเข้าไปเลย
แกบรรยากาศเหมือนอึมครึมมากเลยอะ
กลัวเนี่ย โอ้ยวันนี้คิดว่าพารากอนเหรอวะ
มันน่ากลัวจะตาย ช้าๆหน่อยแกช้าๆหน่อย
สองวันล้านปี
โอ้ย
ฉันกอดเลยว่า
มืดมากเลยอะแก รอด้วย
เฮ้ยมืดมาก
มีเสียงว่ะ เอาไง
เฮ้ย
อืม
แก อากาศ
พอใจยัง คนหล่นเลย
เดินช้าๆหน่อยเดินช้าๆ
มันเพิ่งเริ่มต้น
แก
หน่อย
เลย
ฉันอยากรีบเดินรีบรีบกลับอ่ะ
อะไรอ่ะ
แกอย่าไปทัก ไปเถอะ
กลัวเลยวะ
เฮ้ย
แกกลัวที่
มีมีบันไดด้วยอ่ะ
อะไรวะมากลัวกลัวตัวเองเป็นคนชวนฉันแท้ๆเลย
แกจะขึ้นเหรอ
เอ้ยมันจะมีขึ้นไปข้างบนด้วยเหรอ
มาตามมาติดติดวะเป็นห่วงแล้วเนี่ย
แกฉันไม่ค่อยอยากขึ้นน่ะ
เอาไง ขอส่อง ว่าน่ากลัวเลยวะขอบอก
โอ้ยมืดมากอะข้างบนอะ
ขยับเข้ามาใกล้ๆ
เอาไงวะ
โอ้ย
ฉันหน่อยสิกลัว
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เอาไงขึ้นไม่ขึ้น
เออเออ
เอางี้ขึ้นแล้วกลับโอเคปะ
ขึ้นมาโอเคโอเค
โอเค
ให้มันรู้แล้วเจอจะได้กลับ
ช้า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 
โอเคปะ เราจะได้ไปบอกคนอื่นได้ว่ามาแล้ว
ๆระวังระวังระวังโอ้ย ระวังระวังแก
คนเราไม่ก็โอ้ยลมเย็นๆอีกไหม
แกฉันเริ่มปวดท้องแล้วนะ
ปวดอะไรตอนนี้วะ เอาไงขึ้นบนอีกปะหรือข้างนี้
เดินดูตรงนี้ก่อนละกัน
แกฉันได้หลับตาแล้วว่า
อืมอย่าดิวะ กินแรงเพื่อน
เฮ้ยแก ที่หน้าต่างที่หน้าต่าง
อะไร ไอ้เอมี่อะไรแกอย่าอย่างนี้ดิวะใจเสีย
ที่หน้าต่าง ฉัน ฉันเห็นอะไรที่หน้าต่างแกดูดิ
ไหน
แกดูดิ
ไหน
ไม่มี
ไหนไหนไม่มีอะไรเลยอะ
ไอ้บ้าเอมี่แกอย่างนี้ดิวะเอาไง
เฮ้ย โอ๊ย
เร็วแก
เฮ้ยมันไม่ต้องกุญแจเว้ย
แกเร็วเร็วเร็ว เร็ว